เจอกันบ่อยหลายอีเวนต์เหมือนกันนะคุณพิงค์
ทายให้ถูก เอ้ยใบให้ดีนะ เดี๋ยวพี่ทายไม่ถูก
คุณพิงค์เต็มตัวนะ เอาใบยากหรือใบง่าย เอาถ้าเอายากๆก็คือห้ามออกเสียงห้ามแสดงท่าทางเลยสบตาอย่างเดียว
ใช่
สบตาอย่างเดียวสื่อสารกันด้วยสายตาเอายากไป
อันนั้นยากไป
พี่โป๊ปพร้อมนะพี่
ครับ
คุณพิงค์พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตำอะไร ส้มตำส้มตำ
ไม่มี
ไม่มีคำนี้ อ่า
ไม่มีคำนี้ด้วย
แมวชอบกิน
แมวชอบกิน
แมมี
ปลาทู
มีคำว่าปลาทูพี่
อ่ะ
ปลา
แล้ว
ตำ
ตำ
ตำปลาทู อะไรอะตำ
เร็ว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 
ดื่มน้ำ
มันมีคำว่าน้ำพี่
น้ำ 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 ตลก
ผมรู้เลยว่าเฮียจะแกล้งอ่ะ
อะไรอ่ะเนาะ ไม่ไม่ไม่รู้จริง ไม่รู้จริง
อืม
น้ำพริก
อ่ะ
น้ำพริกปลาทู
เออโอเคผมรู้ว่าเฮียแกล้ง
นึกว่าตลก
ผมรู้ว่าเฮียรู้นะครับผมมีที่ไหนน้ำตลกปลาทู อ่ะถ่ายรูปมาเฮียเขาหน่อยนะครับผมมาจัดไป
ใหญ่ก่อน เอาต้องใหญ่เออใช่
เออ มา โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยคุณพิง อะไรครับเนี่ย คุณพิง โอ้ย โอ้โห โอ้
เองด้วย
โห เอาอะไรกันครับเนี่ย เอาโอเคโอเคคุณพิงได้แล้วแหละคุณพิง คุณพิง
ค่ะขอบคุณครับ
คุณพิงคุณพิง.